สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆ กลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคม ถึง 21 มิถุนายน เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนมกราคม 2565 นะคะ ก่อนอื่นต้องขอ Happy New Year ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะคะ ขอให้เป็นปีที่มีความสุข สุขกายสุขใจ ในทุกๆวัน มีกำลังใจที่เข้มแข็ง มีร่างกายที่แข็งแรง มี การเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ และแนวความคิดที่มากขึ้นนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งอย่างที่คุณตั้งใจหวังเอาไว้ ตลอดปี 2565 นี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าทางโหราศาสตร์สากลและทางไพ่ทาโร่ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีมิถุนบ้างนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น มีดาวเข้าสู่เรือนที่ 8 หรือราศีมังกรเนี่ยทั้งหมด 4 ดวงนะคะทำให้มีเรื่องราวมากมายเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่น การพลิกฟื้น การวางแผนการงานการลงทุน สร้างสิ่งต่างๆของคุณมากขึ้น นะคะ สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดจากที่เคยทำผิดพลาดในอดีตนะคะ แม้กระทั่งเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีทีเดียวเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มลงมือทำอะไร ก็ขอให้ศึกษาหาข้อมูลให้รอบคอบให้มากๆ ไปก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ยังเดินถอยหลังอยู่นะ โอกาสที่จะผิดพลาดได้เงินล่าช้าและไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะคะ เมื่อดาวพฤหัสเดินเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 29 ธันวาคมนะคะ จะยิ่งช่วยเสริมโอกาสในเรื่องอาชีพ การพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่และการสร้างสรรค์ผลงานสู่สายตาสังคมที่มากขึ้นอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทางไพ่ทาโร่ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีมิถุนบ้างนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีมิถุนมีไพ่ Major Arcana มาทั้งหมด 2 ใบนะคะ คือ 1 ไพ่ Empress นะคะ และ 2 ไพ่ Chariot นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ จากการเดินทางไปที่ต่างๆ การได้พบเจอพบปะสังสรรค์กับผู้คนและมีเซ็กแอปเพีลที่สูงมากขึ้นนะคะ ในเรื่องการงานเดือนนี้ ของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นบอกได้เลยว่ามีปัญหายุ่งยากมากมาย ค่อนข้างที่จะเข้ามาเยอะแบบปุบปับไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ทั้ง 7 ไม้เท้านะ และ 8 ไม้เท้าเข้ามานะคะ ยังมี 8 ดาบเข้ามาอีกนะทำให้เนี่ยชาวลัคนาราศีมิถุน มีเรื่องราวให้รู้สึกต้องคิดต้องตัดสินใจที่เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็กลัวความผิดพลาดด้วย อีกทั้งยังมีการที่จะมีสิทธิ์ถูกหลอกถูกโกงได้ด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ คุณก็ยังมีการยึดติดเสียดายในเรื่องงานที่ผ่านมาในเรื่องราวต่างๆในอดีตที่เคยเกิดขึ้นนะคะ ทั้งนี้น่ะคุณน่ะสามารถที่จะ แก้ไขทุกอย่างได้ด้วยดีนะคะ บางอย่างในเดือนนี้คุณก็ต้องอย่าหลั่นล้าเกินไปนะคะ อย่าขี้เกียจมากเกินไปนะชาวลัคนาราศีมิถุน มิฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะผิดพลาดได้ง่ายๆนะคะ ก็ขอให้ รอบคอบให้ดีแล้วก็อย่ารู้สึกอ่อนแอเกินไป งานคุณจะเหนื่อยหนักหน่อยในเดือนนี้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งทุกอย่างนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนมีสติให้มากๆ มีความอดทนเข้มแข็งภายในตัวนะคะ เพราะทุกอย่างเนี่ยต้องใช้สติปัญญาในการขับเคลื่อน ในการแก้ปัญหาต่างๆเข้ามา อย่าย่อท้อนะคะ เพราะว่าในทุกๆอย่างเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมในอดีตอีกต่อไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยผิดพลาดในเรื่องงานในอดีตแบบไหนมาก็ตามนะคะ ก็ขอให้ เข้มแข็งให้มากๆนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีไพ่ไม่ดีอยู่แค่1 2 3 4 ใบนะคะ มันก็แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งของชีวิตนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือเวลาคุณทำอะไรนะ ต้องอยู่เงียบๆเอาไว้ก่อนนะคะ และอีกอย่างก็คือถ้าเกิดคุณไม่ไหวจริงๆ คุณต้องกล้าที่จะพูดนะ อย่าใช้ความ ใจดีของคุณ บางคนเขาจะเห็นความใจดีของคุณนะ แล้วก็หลอกใช้ความใจดีของคุณให้เป็นประโยชน์กับตัวเขานะคะ และตัวเขาได้ผลประโยชน์ไปทำให้คุณรู้สึกเศร้าเสียใจในรูปแบบต่างๆนะ เนี่ยมันก็จะทำให้คุณรู้สึกผิดเหมือนเดิมตลอดเวลานะคะ เงยหน้าขึ้นมาค่ะ มันหกไปแล้ว มันไม่สามารถเอากลับมาได้แล้วนะหนึ่งถ้วยของคุณมีประโยชน์กับคนที่เห็นคุณค่าของคุณเท่านั้นนะคะ น้ำใจของคุณ ไม่ใช่แบบว่าจะจมอยู่กับอดีตหรือคนที่เคยหลอกลวงคุณ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ คุณยังมีเรื่องราวดีๆอยู่ข้างหลังที่รอคุณอยู่ ดังนั้นแล้วเนี่ยหยิบถ้วยขึ้นมาตักน้ำในแม่น้ำและเดินต่อไปในสะพานข้างหน้า เพื่อที่จะมีอนาคตที่สดใสรอคุณอยู่นะคะ แล้วยังมี3ถ้วยมาอีกนะ เนี่ย บางทีคุณระวังการไปตกปากรับคำใครด้วยนะคะ ตัวคุณก็เป็น6ถ้วยด้วยนะทำให้คุณน่ะมีความ ใจดีเนี่ยกับคนอื่นจนตัวเองไม่กล้าที่จะพูดปฏิเสธกับใคร นะคะ ช่วยเหลือเขาแล้วตัวเราลำบากก็ ระวังตัวเองให้ดีก่อนนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด แล้วค่อยไปสนใจคนอื่นนะ ในเรื่อง การงานก็อย่างที่บอกให้ระวังนะคะ ว่าอย่าใจร้อนนะ ในทุกอย่างมันจะมีอะไรที่ปุบปับหุนหันพลันแล่น หรือได้รับข่าวสารอะไรที่มันไม่ดีมาก็อย่าเพิ่งเชื่อปักใจไปนะคะ ดูให้ชัดเจนก่อน ดูให้ชัดเจนก่อน เพราะคุณยังมีความรู้สึกกลัวหวาดระแวงไปเองอยู่นะ ก้มหน้าทั้งสองใบนะคะ ก้มหน้ากับปิดตานะ เนี่ย ก้มหน้าปิดตา นะคะแล้วยังมี7ไม้เท้าคุณรู้สึกว่าคุณ มีเรื่องราวให้ต้องฝ่าฟันอีกเยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ผ่านไปนะคะหลบได้หลบเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะไม่จำเป็นต้องบอกทุกคนหมดว่า หรือช่วยเหลือทุกคนหมดว่า ต้องทำยังไงให้เขาสบายแต่ตัวเองลำบากไม่ดีนะคะไม่ดี นะในเรื่องการเงินนะคะเดือนนี้บอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีมิถุน ห้ามนะห้ามให้ใครยืมเงิน นะคะเพราะว่าเมื่อคุณให้ยืมไปแล้วจากความใจดีของคุณเองเนี่ยลูกหนี้ของคุณจะเป็นแบบนี้นะฮะชิ่งหนีไปเลยครับผม นะคะแล้วตัวคุณก็จะต้องมาลำบากเองนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยคุณอาจจะมองเห็นว่าเป็นคนที่สนิทกันเป็นญาติพี่น้องเป็นคนที่คุณไว้ใจนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอคุณตกปากรับคำไปนะคะ เขากลับไม่คืนเงินให้คุณอย่างที่คิด สัญญาบางอย่างมี ข้อ โกหกอยู่นะคะ อ่านให้เคลียร์อ่านให้ชัดไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องไปนั่งวิตกกังวลว่าเดี๋ยวคุณจะเสียประโยชน์เสียโอกาสนะคะช่วงนี้ในเรื่องการเงินอย่างที่บอกนะดาวศุกร์เดินถอยหลังดังนั้นแล้วนะคุณต้องมีสติรอบคอบให้มากๆก่อนที่จะเชื่อใครหรือลงทุนอะไรกับใครนะคะ บอกได้เลยเพราะว่าเวลาคุณจะลงทุนเนี่ยคุณจะลงทุนเป็นเงินก้อนใหญ่คนคนนี้เขาจะมาพยายามพูดจาให้ดูดีให้ หว่านล้อมให้คุณเชื่อถือและสุดท้ายเนี่ยก็หลอกใช้ผลประโยชน์ของคุณนะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ อย่าใจอ่อนอย่าเห็นว่าเป็นเพื่อนกันนะเก็บเงินไว้กับตัวคุณไม่มีใครมาหลอกเอาเงินคุณไปได้นะคะส่วนในเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินเนี่ย หากคุณหนีในตอนนี้นะคะ เขาก็จะตามคุณจนเจอนะ อย่าหนีนะคะพูดกันตรงๆเจรจากันตรงๆ แล้วการหมดหนี้หมดสินของคุณจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ เนี่ยอย่าใจดีเกินไป หากคุณคิดที่จะหารายได้เสริมนะคะบอกได้เลยว่าให้ทำเป็นจ็อบเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่า มันไม่สามารถที่จะทำอย่างยั่งยืนได้ในตอนนี้นะคะเพราะว่าพอเวลาคุณทำขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณจะลงทุนเยอะลงทุนใหญ่ถ้าคุณจะทำจริงๆก็ขอให้เป็นแบบอาหารของกินกิฟต์ช็อปเล็กๆน้อยๆที่ ขายเป็นของขวัญของฝากก็ได้แฟชั่นดึงดูดความสวยงามอย่างนี้นะคะ ทำได้นะคะทำแล้วก็หมุนวนไปตามแฟชั่น ตาม ช่วง เวลาหนึ่งอย่ากักตุนสินค้านะคะในเดือนนี้เพราะเงินคุณจะไปจมอยู่ในตรงนี้นะคะในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีมิถุน ในเดือนมกราคมนี้นะคะให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับ น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากการที่คุณออกไปปาร์ตี้สังสรรค์อยู่เสมอและไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะมีความขี้เกียจในตัวเองที่ค่อนข้างสูงมากนะชาวลัคนาราศีมิถุนแล้วคุณเป็นลมด้วยนะคุณเป็นราศีที่มีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวคุณดังนั้นแล้วเนี่ยคุณจะชอบออกไปเจรจาติดต่อสื่อสารพบปะเพื่อนฝูงบ่อยๆนะคะ ความอ้วนหรือปัญหาสุขภาพก็เลยตามมา จากตรงนี้นะคะให้ระวังนะว่าคุณ ถ้าคุณออกไปเรื่อยๆแล้วคุณไม่ป้องกันตัวนะคะมีโอกาสที่จะติดโควิดได้นะคะคุณน่ะตอนนี้อยู่ใน สภาวะ ดงที่ลุมล้อมด้วยคนป่วยด้วยโควิดถามว่าคุณจะป่วยหรือยังบอกได้เลยว่ายังแต่ถามว่ามีโอกาสติดไหมก็มีโอกาสติดนะคะถ้าคุณประมาทนะชาวลัคนาราศีมิถุนฉะนั้นแล้วเรื่องสุขภาพของคุณต้องดูแลให้มากๆนะคะพยายามจัดบ้านให้ปลอดโปร่งนะคะแล้วก็ น้ำรั่วน้ำซึมอย่าให้ชื้นนะคะ อากาศโฟเรื่อยๆและสุขภาพร่างกายของคุณจะแข็งแรงดี ระวังการปวดเมื่อยเนื้อตัวจากการเดินทางและการโหมคิดงานหนักนะคะ นอกนี้ก็ไม่มีอะไรที่น่าห่วงเพราะว่ายังไงคุณมีโอกาสที่จะน้ำหนักขึ้นแน่นอน นะคะในเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะในเรื่องความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมิถุน คุณน่ะยังไม่ลืมความรักครั้งเก่านะและคุณก็ยังรอคอยความรักครั้งเก่าด้วยนะคะว่า เข้ามาเนี่ยจะดี จะเป็นยังไงเขายังรอคุณยังรอคนเก่าอยู่อะ เพราะมันเป็นไพ่ห้าถ้วยคุณยังอะไรอาวรณ์คนเก่าอยู่นะคะแล้วคุณก็กลัวการเริ่มความรักครั้งใหม่ด้วยนะคะคนโสดนะถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายก็ตามนะคะคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจนะชาวลัคนาราศีมิถุนถึงแม้ว่าตัวคุณเนี่ยจะแบบดูเหมือนแบบ เจ๊าะแจ๊ะคุยได้ทุกอย่างแต่ในความรู้สึกจริงๆของคุณคือ คุณเป็นแบบนี้อ่ะ คุณปิดโอกาสตัวเองหมดเลยนะคะดังนั้นแล้วเปิดโอกาสให้ดีนะคะ แต่ก็ให้ดูคนให้ดีนะเพราะมันจะมีคนที่แบบ มา แวบๆหายๆนะคะมาหลอกให้คุณเชื่อใจแล้วก็จากคุณไปแบบนี้ <laughs> นะคะ ถ้าเขาอดทนกับคุณได้นะคะ รอคุณได้นะ ก็ถือว่าเขาเป็นคนที่ดีนะคะแต่ถ้าเกิดเขารอคุณไม่ได้ก็ถือว่าคนคนนี้ไม่ใช่นะคะเพราะว่าในเดือนนี้ของคุณนะคุณมีแรงดึงดูด ยั่วยวนเพศตรงข้ามที่ค่อนข้างสูงนะคะหรือตัวคุณเองเนี่ยยัง รู้สึกว่า พร้อมที่จะสนุกกับคนอื่นไปเรื่อยๆแล้วก็ยังไม่พร้อมลงหลักปักฐานกับใครนะคะเพราะว่าคุณยังมีความกลัวในตัวเองอยู่นั่นเองอย่างที่บอกนะฉันขอเป็นโสดอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเพราะฉันก็กลัวจะโดนหลอกเหมือนเมื่อก่อนนี้เองนะคะดังนั้นแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นยังไงนะคะก็ ดูแลกันให้ดีๆนะคะ หากนะคุณยังไม่คิดที่จะจริงจังพยายามอย่าวันไนท์สแตนกับใครนะคะเพราะเมื่อไหร่คุณทำปุ๊บเนี่ย แล้วคุณไม่ได้ป้องกันให้ดีๆนะคะคุณมีเกณฑ์มีบุตรได้นะในเดือนนี้นะบอกได้เลยว่า สูงมากๆนะคะ ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คุณอยากจะหลุดออกในความสัมพันธ์นี้นะถามว่าคุณจะหลุดออกได้ไหม ถ้าคุณตั้งใจและมีสติมากๆจริงๆนะคะเด็ดเดี่ยวออกมาเลยนะคุณจะหลุดออกมาได้แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณอยากจะหลุดก็จริงแต่คุณยังมีความใจอ่อนและ รอคอยเขาอยู่ยังเชื่อคำพูดเขาอยู่ด้วย นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะทุกคนเขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่เจ้าชู้นะ ถามว่าคุณเจ้าชู้จริงไหมคุณก็เจ้าชู้จริงๆแหละแต่บทที่คุณรักใครคุณก็จะอยู่กับเขา ซื่อสัตย์กับเขาและรอเขานะคะแต่ในเดือนนี้เนี่ยบอกได้เลยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคุณคุณจะยอมโดนหลอกอย่างนี้ต่อไปเหรอคะ คุณจะเหนื่อยในการที่จะ ต่อสู้พยายามแย่งชิงเพื่อที่จะให้ได้เขามาจริงๆเหรอคะแล้วคุณก็มานั่งทุกข์ใจว่าทำไมเขาถึงไม่เลือกคุณทั้งที่คุณทำดีทุกอย่างให้เขาหมดแล้วนะคะ เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามยังไงก็คือคนที่ใช่ นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูก่อนที่จะรักคนอื่นและทุ่มเทให้เขานะคะ รักตัวเองให้เป็นก่อนดูแลตัวเองให้มีความสุขก่อนในทุกๆอย่างนะ นี่ แบบนี้นะคะแต่งตัวให้สวยให้หล่อแบบนี้เลยนะคะ ใครเขาจะว่ายังไงช่างเขาเขาไม่ชัดเจนกับเราเราก็มีสิทธิ์ที่จะชัดเจนและแต่งงานกับตัวเองให้ได้ก่อน เมื่อคุณรักตัวเองคุณจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาหลอกตัวคุณ ให้เสียใจอีกต่อไปนะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะให้ระวังนะคะเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งผิดใจกันการคิดวิตกกังวล จากความรู้สึกว่า แฟนคุณไม่น่าไว้ใจนะคะ เรื่องในอดีตที่ผ่านมามันทำให้คุณยังเป็นภาพติดตาอยู่จาก8ถ้วยและขอโทษค่ะ8ดาบและ5ถ้วยนะ ก็เลยทำให้คุณเนี่ยพยายามจับผิดเขา คอย ระแวดระวังเขาอยู่ตลอดแบบ7ไม้นะคะบางทีมันจะทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดจน หลีกหนีกันไปนะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องระวังนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเพศไหนก็ตามนะคะชาวลัคนาราศีมิถุน หากคุณคิดที่จะเปิดโอกาสให้มีมือที่3เข้ามา ให้ระวังเรื่อง ความเชื่อใจ ที่จะหายไปเมื่อเขาจับได้ด้วยเช่นกัน นะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาจับได้เนี่ย คุณ ไม่เหลือเขาแน่นะคะและคุณจะกลายเป็นคนที่ เศร้าตลอดไปนะคะเมื่อคุณเจอคนที่ดีอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ที่ใช่ในเรื่องความสัมพันธ์ก็รักษาเขาไว้ให้ดีๆนะคะ หากคุณคิดที่จะมีบุตรในเดือนนี้มีเกณฑ์ได้บุตรนะคะมีเรื่องให้แฮปปี้ยินดีในเดือนมกราคมนี้ซึ่งเป็นเดือนต้นปีเลยทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในเดือนนี้นางฟ้า แห่งเป้าหมายในชีวิตต้องการให้คุณโฟกัสในเรื่องอะไรในเดือนมกราคมนี้คะชาวมิถุน ถึงช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจนะคะ ยืนพื้น ด้วย ความเชื่อของหัวใจของคุณ ความรู้สึกในใจคุณนะคะ และทุกอย่างเนี่ย จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และใบต่อมานะคะ ใช้เพลงเยียวยา ตัวคุณเองเพราะคุณจะเป็นคนที่เข้าถึง ความหมายของเพลงและใช้เพลงในการบำบัดตัวคุณนะคะ ฟังเสียงดนตรีที่คุณชอบ ฟังเพลงที่มามีเสียงธรรมชาติหรือแนวไหนก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายสบายใจ และทุกๆอย่างเนี่ย จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ หากคุณไม่เคยคิดที่จะสนใจเพลงเลย ก็ลองหันมาดูนะคะ อ่ะ ใบต่อมานะคะ ไม่ว่าคุณจะเดินทางหรือตั้งเป้าหมาย เรื่องราวอะไรอยู่นะคะ คุณเดินมาถูกทางแล้วนะคะ ขอให้รักษามาตรฐานอันนี้ต่อไปและเดิน ให้ตรงเส้นทางนี้ต่อไปในอนาคตอย่าหยุดไว้ก่อนนะคะ และทุกอย่างจะไปด้วยดีในเดือน มกราคมนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมิถุน Romance Angel ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมกราคม 2565 นี้บ้างนะคะ ว้ายโอ้ดีใจจัง <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นแทน very soon นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องราวอะไรก็ตามนะคะ คนโสดคุณกำลังจะได้เจอ เนื้อคู่ของคุณในเร็วๆนี้นะคะ ขอให้เคลียร์พื้นที่แล้วก็ถามตัวเองให้ชัดเจนนะคะ ว่าคุณต้องการความรักในรูปแบบไหน และทุกๆอย่างจะจบในเร็ววันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรนะคะ ให้หันกลับเข้าไปหาครอบครัวนะคะ ครอบครัวของคุณจะช่วยเยียวยาปลอบโยน แก้ไขทุกๆอย่าง ให้คุณในเรื่องความรู้สึก ในเรื่องความคิดในเรื่อง ความสัมพันธ์ทุกๆอย่างนะคะ คนที่คุณให้ความรู้สึกเหมือนครอบครัวของคุณ คนคนนี้จะปลอบใจคุณได้ดีที่สุดนะคะ เห็นไหมใครที่กลัวความรักอยู่นะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ ปลอดภัย ที่คุณจะรักที่คุณจะเปิดใจ ในการที่จะพูดคุย รับพลังงานสิ่งดีๆเกี่ยวกับความรักเข้ามาเยียวยาตัวคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นางฟ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องการงานและการเงินต้องการบอกอะไร ชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมกราคมนี้บ้างนะคะ ใบแรกนะคะ ให้มีความกล้าที่จะ ถาม ที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นและคนรอบข้างนะคะแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน แล้วคุณจะเห็นความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินของคุณนั่นเอง นะคะ ไปต่อมานะคะ ให้เข้าหาธรรมชาตินะคะ ทุกอย่างเนี่ย เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติที่จะทำให้คุณ เติบโตอย่างสวยงามและมีความสุขอย่างที่บอกนะเข้าหาเพลงแล้วก็เข้าหาธรรมชาติดูนะคะให้เวลาพักผ่อนผ่อนคลายไม่ต้องรับรู้เรื่องราวบางอย่างบ้างก็ได้นะคะ ใบต่อมานะคะการอดออมนะคะการลงทุนให้เงินของคุณงอกเงยนะคะ ขอโทษงอกเงยค่ะ ก็ วางแผนการเงินให้ดีๆอย่างที่บอกนะคะคุณจะเริ่มเคลียร์หนี้สินแล้วคราวนี้คุณก็ต้องเริ่มที่จะเก็บออมลงทุนให้เงินของคุณงอกเงยมากขึ้น ในรูปแบบต่างๆนะคะให้เงินทำงานนะคะ ดูรูปแบบดีๆศึกษาให้ชัดเจนและรู้และบอกได้เลยว่าการเงินของคุณจะไม่มีวันหมดสร้างช่องทางรายได้ของตัวเองนะคะยังไงก็ขอให้ชาวราศีมิถุนมีความสุขมากๆ Happy New Year ปี 2600 ขอโทษค่ะ 2565 แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ